สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอ้นอุ๋ยคุยขำๆนะครับราดหน้าเต็มปากเลยรายการที่จะคุยไปเรื่อยรายการ talk คุยไปเรื่อยเปื่อยจริงๆนะถ้าถามถึงเครื่องดื่มอุ๋ยคนไทยชอบกินอะไรครับ
ชาเย็น
หัวข้อในการคุยเรื่องวันนี้อุ๋ยสูตรการชงกาแฟนี่
แต่จริงเพื่อนก็กินนะกาแฟอ่ะ มากินกาแฟดำ
มีรสนิยมเหมือนกันอเมริกาโน่เนี่ยผมชอบกินไม่ได้ชงง่ายนะคุณ
ก็ชงง่ายเอาแก้วใส่ไปกดปุ๊บมันออกมาเลย
คุณอัตโนมัติเกินไปอ่ะวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าสูตรการชงกาแฟแบบหม้อต้มและการมันชงยังไงบ้างกาแฟดำมีหลายประเภทนะคุณ ถ้าเป็นเอสเปรสโซ่เลยอ่ะคนไทยเขาจะคิดว่าต้องใส่นมใส่อะไรแต่ว่าจริงๆกาแฟดำเลยเนี่ยมันก็จะเป็นกาแฟที่ออกจากเครื่องแล้วก็ต้มแล้วสกัดมันเป็นเอสเปรสโซ่1ช็อตนะกาแฟที่มันออกมาแล้วมันได้แบบจากการใส่น้ำไปเนี่ยแล้วออกมานั่นเขาเรียกเอสเปรสโซ่แล้วนั่นคือดำเหมือนกันที่คุณกินแต่คุณกินคุณต้องผสมน้ำไหมใส่
ไม่เลย
ก็คือกินเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตเลยเหรอ
ใช่
เข้มๆเลย
แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าความเข้มเท่าไหร่ไงก็มีของมันอยู่ในนั้น
ใช่นั่นคือเอสเปรสโซ่ช็อตก็จะมีความเข้มมากแต่ถ้าเป็นพวกอเมริกาโน่อ่ะเขาจะใส่น้ำนะคุณเช่นถ้าเกิดกาแฟคุณ1ช็อตออกมา30 ml ใช่ไหมคุณใส่น้ำไป4เท่าหรือ2เท่าใส่น้ำไปสัก60 ml ก็จะกลายเป็นอเมริกาโน่ละยังมี long black อีกนะ
คืออะไรอ่ะ
เหมือนกับเขาจะใส่น้ำไปก่อนน้ำร้อนไปก่อนนะครับคุณอุ๋ยประมาณ30หรือ60แล้วก็ใส่กาแฟตามกาแฟจะอยู่ด้านบนน้ำแต่ถ้าเป็นอเมริกาโน่เนี่ยคุณต้องใส่กาแฟก่อนแล้วคุณใส่น้ำไปข้างบน
อันนี้คือจากเครื่องเครื่องนี้ที่บอกเนี้ยเหรอ
เราต้มเองแล้วเราชงสูตรเองไงนี่ผมกำลังบอกสูตรคนที่ดูอยู่
อ๋อ
สูตรเนี้ยพี่อั๋นสวนนันน่ะรุ่นพี่คุณน่ะ
ค่ะ
เขาทำขายที่นครปฐม เขาเปิดร้านเขาเปิดปิด10 โมงผมตื่นแต่6 โมงไปกินอ่ะ
โอ้โห
long black จากร้านพี่อั๋นก็คือใส่น้ำร้อนไปก่อนแล้วใส่ตัวช็อตกาแฟดำลงไปน้ำร้อนข้างใต้กาแฟดำข้างบนก็จะเป็นตัว
คืออะไร อ๋อมันโถ
long black เอสเปรสโซ่ไม่ผสมน้ำส่วนอเมริกาโน่เนี่ยใส่กาแฟแล้วใส่น้ำลงไปนี่คือกาแฟดำอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นกาแฟที่เขากินกันฮิตๆกัน dirty คุณรู้จัก dirty ไหม
ไม่รู้จัก
คุณจะไปว่าน้องคุณ dirty ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ dirty มันแพงนะคุณ
คืออะไรอ่ะ
กาแฟที่มันจะไหลลงไปชั้นนมแล้วมันดูแบบย้วยๆลงไปอ่ะ
โอ้โห
แล้วเขาจะกินกับน้ำเย็น เห็นไหมความรู้ผมก็มันมีนะคุณเรื่องกาแฟผม expert เลย
เขาขายเหรอ
ขายแล้วแพงคือเขาจะต้องเอากาแฟเอานมสดนะครับใส่ถ้วยอยู่นมสดใส่ประมาณถ้วยเท่านี้แล้วไปแช่ตู้เย็นเหมือนแช่ช่อง freeze หรือให้อุณหภูมิมันเย็นกว่าปกติ
อืม
แล้วเอากาแฟเนี่ยเทลงไปกาแฟช็อต ความเย็นกับความร้อนอ่ะมันจะค่อยทำให้ซึมลงไปแล้วเป็นลายแบบ
จะละลาย
dirty ที่แบบว่าสกปรกสวยงามเข้มข้นมันจะ รสชาติจะแบบนัวๆแล้วก็กินน้ำเปล่าตาม
โอ้โห
นี่คือ dirty กาแฟประมาณ 3 ออนซ์ครับ 1 ออนซ์เท่ากับ 30 ml นะครับ 3 ออนซ์ใช้กาแฟประมาณนึงครับ หลังจากนั้นครับใส่นมข้นหวานอีก 1 ออนซ์ครับ ก็คือ 30 ml ใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่นมข้นจืดครับ อีก 1 ออนซ์ครับ อีก 30 ml ถ้วยนี้จะทั้งหมด 150 ml พอดีใส่ขวดขายได้ด้วย กินเองก็อร่อยได้รสชาติแบบหวานมันสไตล์เอสเปรสโซ่คนไทยครับ กาแฟแค่ 2 ออนซ์ครับ กาแฟ 60 ml ใส่นมข้นจืด แล้วก็นมข้นหวานนะครับ อย่างละ 1 ออนซ์ครับ ใส่นมสดยี่ห้อใดก็ได้จะพ่อมันเนยนมจืดก็ได้ก็จะได้ลาเต้ครับ กาแฟคงจะคุยคนเดียวแบบนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะเป็นสาระดีๆ ที่จะให้คุณผู้ชมได้ชมกัน คุณอุ๋ยปิดคลิปหน่อยครับ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดีครับ